คลิปนี้นะครับคุณจะได้เห็นการทำระแนงเพิ่มความเป็นส่วนตัว สวัสดีครับอย่าอย่าไปหาเรื่องคนดูสิคุณอ่ะ
อ๋อขอโทษทีโทษทีโทษครับผม
เออต้อนรับสู่รายการ Theroommaker นะครับอ่าเราก็จะมารีโนเวทบ้านกันอีกแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นบ้านหลังใหม่ถูกไหมครับพี่
อ่าใช่ครับ
ความพิเศษของบ้านหลังนี้
เรียกว่าเป็น Theroommaker
อ่า
มาทำให้ผู้ลงทุน
อ๋อเฮ้ยเจ๋ง
อ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีคนอยากลงทุนแล้วก็มาให้เราแบบช่วยจัดการให้คือบางทีเขามีเงินอยู่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อืม
แต่เขาทำอะไรไม่ถูกอ่าถ้างั้นมาลงทุนในบ้าน
อ่า
วันนี้ที่เราจะมาลงรายละเอียดกันเนี่ยสิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้บ้านมีมูลค่านั้นก็คือ
ครับ ครับ
facade ตอนนี้แฟนเพจรู้จักเรียบร้อยแล้วว่า
อ่า facade คืออะไร
facade คืออะไรนะครับผม
อ่ะแต่คำว่าหน้าบ้านเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าด้วยลักษณะของทาวน์เฮาส์และการทาวน์เฮาส์สองชั้นแบบนี้การจะทำหน้าบ้านเนี่ยมันต้องต้องตีกรอบให้เห็นหลายๆมิติหลายมุมด้วยถูกไหมไม่ใช่แบบอาจจะทำ
ถูก
facade ก็ข้างหน้าข้างหน้าเออไม่พอนะครับ
แผงเดียวไม่พอ ใช่
มันมีการรื้อเนี่ยอันนี้ก็เป็นกระเบื้องที่เรารื้อออกมา
ก็คือดีอยู่แล้วแต่มันมันอาจจะดูแบบว่าไม่เพิ่มมูลค่าในการเช่า
อ่า
เราก็รื้อออกนะครับ
อ่ะอะไรที่มันไม่สวยงามไม่เพิ่มเราจะมาเพิ่มมูลค่าโดยใช้วัสดุดีๆจากเฌอร่าแล้วกันนะครับวันนี้นะครับสนับสนุนโดยเฌอร่านะครับเข้าใจคุณทุกเรื่องบ้านสินค้าที่เราจะใช้นะครับมีสองตัวเลยคือตัวแรกนะครับไม้ระแนงเฌอร่าผิวเรียบรุ่นขอบตรงสีธรรมชาตินะครับและตัวที่สองนะครับไม้ระแนงเฌอร่าลายเสี้ยนขอบวีสีบีดครับจะเห็นว่าลักษณะข้างในตรงนี้บริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยมันคือลานจอดรถใช่ไหมหน้าบ้านเป็นลานจอดรถทุกบ้านแล้วกันมันมักจะมีอันไหนที่ติดกับเพื่อนบ้านด้านซ้ายด้านขวา
ใช่ อันนี้คือเป็น protection ที่กันกันแสลงกันฝุ่นแต่จริงๆอ่ะมันก็คือเพื่อนบ้าน
อ่าอ่าอ่า ประมาณความสูงของรั้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
นะครับแล้วก็มันจะมีเหลือพื้นที่ข้างบนเนี่ยอีกเกือบแบบเมตรกว่าเลย
เมตรกว่าเป็นจุดอ่อนของทาวน์เฮาส์เลยมันไม่มีความเป็นส่วนตัว
ครับ
facade เนี่ยก็หมายถึงว่าด้านข้างซ้ายขวาด้วยที่เราจะต้องบังสร้างความเป็นส่วนตัวให้
ครับ อืม ฉะนั้นวันนี้ก็ง่ายๆแหละครับก็คือแบบแหมมันก็มาทำระแนงนั่นแหละแต่ที่มันไม่ง่ายขนาดนั้นเราจะต้องทำให้มันสวยงามด้วย
ครับ อ่ะ ครับ
ทนทานด้วยและรวดเร็วด้วย
ใช่ จุดอ่อนของโรงจอดรถนี้ก่อนข้อดี
ครับ ครับ
ข้อดีก็คือมีความเป็นส่วนตัว
อ่า
ในในข้างหน้าละคือเขาทำรั้วขึ้นมาทึบมีหลังคาออกไปเต็ม
อ่า
แต่ข้อเสียเลยทุกบ้านทาวน์เฮาส์ชอบต่ออย่างเงี้ยมันก็ต้องแลกมาด้วยความทึบ
อ่าฮะและก็ดูแข็งกระด้างไหม
อ่าแล้วก็ ใช่ใช่ดูแข็งดูดูแบบแสงเข้าไม่ถึงดูอับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมาแก้คือเราจะสร้างระแนงขึ้นซ้ายขวา
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะแล้วก็
เพื่อบังเพื่อนบ้าน
ซ้ายขวาเสร็จหนึ่งแล้วก็จะมีการหลังคาที่มันเป็นเมทัลชีทแล้วมีโครงเหล็กอยู่
อ่า ครับ
เราจะหาอะไรไปปิดมันไหม
เราก็จะต้องแก้ไขนิดนึงจะเห็นว่าเมทัลชีทพออายุนานไปเนี่ยมันมีคราบที่ไม่สวยงาม
อ๋อโอเค
บางทีเราต้องการแต่แสงแต่เราไม่ต้องการเห็นว่ามันจะเห็นความไม่เรียบร้อยของของคราบ
อ่ามันจะเห็นฝุ่นเห็นขยะเห็น
มีหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหาวัสดุที่เป็นระแนงมาแล้วก็ปรับสีนิดหน่อยตอนนี้มันเป็นสีน้ำตาลมันก็อาจจะดูเชยไปนิดนึง
อ๋อโอเคโอเค อีกเนาะ วันนี้นะครับก็สนับสนุนโดยเฌอร่านะครับเข้าใจคุณทุกเรื่องบ้านเข้าใจเราขนาดนี้นะครับเราก็บอกว่าเราไปเลือกในเว็บไซต์แล้วกันว่าเพราะว่ามันมี
ครับ อืม
เช่นลักษณะของระแนงก็มีหลายชิ้นหลายขนาดหลายลายหลายสีวันนี้เราเลือกมาให้แล้ว
ครับ ครับ อ่า
ตอบโจทย์อะไรคือตอนนี้เราอยากจะได้ feeling ความรู้สึกของการเป็นระแนงไม้เหมือนเดิมนะ
อ่า
แต่มันมีความทันสมัยมากขึ้นปัญหาของไม้เดิมเป็นไม้เขาเรียกไม้ตัด
ไม้ไม้ตัดตกแต่ง
อ่าไม้ตัดตกแต่งมาซึ่งเวลาที่จะไปร้านอ่ะเขาก็จะมีขนาดมาตรฐานอยู่
อือฮึ
มันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหคุณจะเดินไปร้านแล้วแบบผมจะเอาขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้มันไม่ได้ขนาดนั้น
เปลืองมันเปลืองมันต้องทำใหม่
อ่ามันเปลืองคือคือสามารถทำได้นั่นแหละแต่คุณต้องไปสั่งทำ
ครับ
ฉะนั้นคุณก็จะไปเจอไม้ขนาดมาตรฐานอะไรแบบนี้ที่มีขายอยู่แล้วเวลาใช้งานอ่ะมันถ้ามาใช้มุมข้างนอกมันผ่านกระบวนการเยอะมากเช่นแบบต้องอบทากันมอดกันปลวกมาทำนี้ทำสียังไงอีกทำไปหมดแล้วอยู่ไปนานๆมันโก่งบิดงอแล้วก็มีปลวกขึ้นได้
อ่า อ่าฮะ อ่า ครับ ถูก
อยู่ดีนะครับฉะนั้นเราพูดไปเยอะแล้วแหละเฌอร่าคือยังไงอ่ะเอาดอแบบนี้โดนฝนนะครับตรงนี้โดนฝนตรงนี้โดนความชื้นหลังคาโดนความชื้นฉะนั้นใช้อะไรที่มันทนทานดีกว่าไล่เรียงมาที่ตัวผนังก่อน
อ่า ครับ ตัวนี้เราจะใช้ตัวนี้ก็คืออาจจะปูเป็นจริงๆมันสามารถทำเป็นแนวนอนแนวตั้งก็ได้
อ่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่ดีไซน์ของเรา
ใช่ใช่ เฉียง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 ก็ได้
ทำได้ทำได้แต่ทำยากอ่าทำยาก
ทำได้แต่เปลืองอ่ามันเปลืองวันนี้เราเลยจะมาเลือกใช้อ่าตัวนี้ก่อนตัวแรกไม้ระแนงเฌอร่า
ครับ
นะครับผิวเรียบรุ่นขอบตรงเป็นสีธรรมชาติด้วยมันจะมา
อ่า ตัวนี้เนี่ยขนาดเนี่ย เจ็ดจุดห้า เซน
อ่า เจ็ดจุดห้าเซนครับ
เฮ้ยซึ่งจริงๆอ่ะมันก็จะมีขนาดหลากหลายของมันไป
ใช่ครับผมคือถ้าคุณอยากได้แบบเล็กกว่านี้ถี่กว่านี้ก็เป็นห้าเซนก็ได้อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับอัน ห้าเซน ก็มี ครับความหนาก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ก็คือมีความหนาพอที่จะแข็งแรงไม่หักได้
ใช่ครับการทำความเป็นส่วนตัวแบบเนี้ยมันมีหลักไหมครับพี่ว่าเอาสักสูงขึ้นไปสักเท่าไหร่
จริงๆก็ดูง่ายๆ
ร้อยแปดไหมหรือสองร้อย่
เอ อถ้าเกิดเราไม่เอาเต็มมันก็จะมี alignment เช่นแบบ alignment คือคือเส้นแนว เช่นเอาแนวขอบประตูวงกบ
อันนี้ได้ไอเดียอ่ะสมมติอันนี้คือประตูเดิมซึ่งประตูมันจะอยู่แนวนี้แหละเวลาเราทำอะไรเป็นต่อกันมาเราก็ตีเส้นสุดนี้
อ่า ถูก อ่าเอาแนวนี้เป็นเกณฑ์ก็ได้
วัดไปเลย
ใช่คือเจตนาให้มันบังท่วมหัวก็พอ
อ่า อ่า
มันก็บังความเป็นส่วนตัวนะ คือตอนนี้มันแบบบางทีคนสูงเนี่ยมันเห็นอยู่ใช่ไหมครับก็บังขึ้นมาประมาณเท่านี้แนวนี้ก็ได้
อ่าฮะอ่า ใช่ใช่หรือบางบ้านแต่ต้องบอก option อย่างนี้นะถ้าคุณจะไปทำตามบางบ้านก็คือถ้าอยากจะได้แบบกันขโมยอ่ะสมมติเอาง่ายๆกันขโมยไปเลยคุณจะติดสุดไปเลยก็ได้
ก็ได้
แต่มันก็เสียความทึบตันเนาะ
ถูก
ควรเว้นร่องไว้เท่าไหร่อะไรยังไง
อ่ะก็คือร่องความหมายก็คือระยะห่าง ถ้าเราอยากได้ความเป็นส่วนตัวมาก
อ่ะ
ครับ ก็เซนหนึ่งอ่ะเซนหนึ่งก็จะประมาณนี้ก็ได้
เส้น อ่าเห็นไหม
หรือสองเซนก็ได้ก็แล้วแต่
อ่า ข้อดีของอันนี้แล้วกันบางคนบอกเอ้ยแล้วทำไมอันนี้มีสีเราสามารถคุมโทนสีได้ง่ายในกรณีที่อันนี้สมมติถ้าคุณทำเป็นไม้ระแนงและเป็นผนังบางทีผนังเนี่ยคุณไม่อยากจะทำสีอย่างอื่นแล้วคุณก็แค่ทาขาวไปมันก็เหมือนกันแล้ว
อ่า ถูก อ่า มันก็เนียน
ไหนๆมาก็มาขนาดนี้แล้วเราเลยมาเข้าตัวนี้ต่อนะครับอันนี้คือไม้ระแนงเฌอร่า
อ่า
ลายเสี้ยนนะขอบวีและทำสีเป็นสีบีสมาเป็นสีสำเร็จจากโรงงานสีบีสเราแทบไม่ค่อยได้ใช้
สีบีชก็คือสีไม้อ่อน
ใช่ใช่คนไทยชอบสีไม้สีอ่อน
อืม
เพราะว่าอ่ะถ้าหันไปด้านโน้นอ่านี่เห็นไหม มันจะเป็นส่วนใหญ่อะไม้ในไทยหรือการทำทาหรืออะไรนะมันจะเป็นไม้สีเข้ม
สีสัก อ่ามันจะเป็นสีสีไม้สักสีมะค่าสีอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะมัน
เออสีสีอ่าอย่างเงี้ยมันมันก็จะดูแบบไม่ค่อยเข้ายุคเข้าสมัยแล้วกัน
ดูวินเทจขอบวีมันก็จะมีการลาดเอียงไปนิดนึงครับ
ใช่นะครับอ่ามันก็คือทำดีไซน์มานั่นแหละให้มีความสวยงามแล้วก็เป็นลายเสี้ยน
จริงๆพวกขอบวีเนี่ยเราสามารถปูชิดได้นะ
ใช่ครับ
มันก็จะเหมือนเป็นการตีร่อง
อ่าสมมติถ้าปูชิดนะอย่างงี้ก็สวยงามดีเห็นไหม
ใช่ก็ได้ครับแล้วแต่แต่ว่า
อ่าหรือว่าจะจะเน้นเว้นเป็นระแนงมาก็ได้
อ่าเว้นก็ได้ก็สวยงามก็เป็นดีไซน์ของเขาให้เลือกนะครับ
อ่า อ่าครับแต่อันนี้คือเราจะไปใช้ตรงเพดานเนาะถ้าทำฝ้าเนี่ยก็คือจะอาจจะต้องเสริมโครงนะครับเพราะว่าอันนี้เขามีระยะอยู่ทั้งสองตัวนะระยะเนี่ยควรจะไม่ห่างเกินหกสิบเซน
ถูก ครับที่บอกว่าเราจะต้องใจเว้นเราไม่ตีชิดเพราะเราต้องการมันมีช่องแสงใสอยู่
อ่าอ่า
ให้แสงมันลงมาด้วยเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันทึบ
คือทำไมต้องเว้นหกสิบเซนเพราะวัสดุมันมีความยืดหยุ่นนะครับบางทีคุณไปทำงานภายนอกแล้วคุณอยากจะดัดโค้งยังพอดัดโค้งได้นะ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้
เป็นวงกลมได้เหรอ
แต่ โอ้โหอันนี้ก็เกินไปแต่อันนี้คือพอมันยืดหยุ่นแบบนี้นะครับระยะเนี่ยพอมันต้องติดห่างกันหน่อยเนี่ยมันก็เผื่อที่ว่าแบบเปราะแตกหักแล้วกันอ่ะก็เชื่อว่าสองตัวนี้จริงๆพี่ว่าติดติดกี่วันเสร็จสี่ห้าวันก็เสร็จ
อ๋อ อ่า ถูก ประมาณสามสี่ วันก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวบ่ายนี้เขาจะมาขึ้นโครงนี่เขารอเราอยู่
เออเออเออ ใช่ อัปเดตหน้างานนะครับวันนี้เรามีการติดตั้งไม้ระแนงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวเราอยากจะดึงแสงธรรมชาตินะครับให้ได้เข้ามามากที่สุดนะครับฉะนั้นการติดระแนงมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนั่นแหละถ้าคุณติดเยอะเกินไปมันก็เหมือนถูกขังอยู่ในกรงแต่ถ้าอันนี้เราก็เลยแก้ดีไซน์นะครับโดยเอาแนวประตูเนี่ยวิ่งมารอบนี้มานะครับพอเราติดไม่ได้สูงมากเลยเลยใช้เป็นเส้นตั้งดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นเส้นนอนเนี่ยมันก็จะเปลืองเหล็กด้วยนะครับอ่ะอย่างนี้เราก็ได้เป็นลักษณะของไม้คล้ายๆเอาไม้ระแนงมาทำเป็นไม้รั้วนั่นเองนะครับมาดูกันใกล้ๆนี่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าการที่มาเป็นขอบตัดขอบตรงมาเป็นแบบ modern อย่างนี้นะครับมันก็จะมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับและตรงนี้เลยนี่ดูมันคือการที่ว่าช่างนะครับจะยึดสกรูลงไปนะครับแล้วก็มีการโป๊เก็บงานที่เห็นเรียบๆเนี่ยคือเขามีการขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเพียงแค่นี้แหละนะครับก็สามารถจะลงสีได้ตามใจเลยนะครับซึ่งสีจะเป็นแบบไหนสีเนี่ยก็รั้วเดิมตอนแรกเป็นสีน้ำตาลนะครับตอนนี้เราก็ทาสีทับไปแล้วนะครับซึ่งสีนะครับก็ต้องเลือกเป็นสีทาภายนอกนะครับมันจะได้มีการทนทานมากขึ้นที่ผมบอกไปว่าเราอยากจะดึงแสงธรรมชาติเข้ามาให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับอันนี้เราก็เลยต้องยอมนะครับเสียตัวหลังคาตัดหลังคาน่ะออกไปหนึ่งในสามของพื้นที่เดิมนะเพื่อให้ว่าตรงนี้มันมีแสงธรรมชาติส่องลงมาได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ติดตั้งนะครับนี่เลยลงไปแล้วนะครับสีบีดจะเห็นถึงความสวยงามนะครับอยากให้คุณผู้ชมดูแนวการติดตั้งนะครับว่าเรามีการเสริมเหล็กใหม่แล้วก็ทาสีเหล็กด้วยนะครับสีเหล็กเนี่ยให้ทาเป็นสีขาวนะเวลาที่มาตัดกับไม้สีบีดแบบนี้นะครับมันจะได้สวยงามนะอ่าเห็นไหมมองไม่ค่อยเห็นตัวหลังคาที่ไม่ค่อยเรียบร้อยสวยงามแล้วก็จะเห็นว่านะครับก็จะมีการติดตั้งที่อีกด้านหนึ่งของบ้านนะครับก็จะติดตั้งมาเลยนี่ตอนถ้าคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะติดแนวไหนอ่ะคุณผู้ชมดูแนวแนวนี้ไว้ก็ได้นะนี่แนวตัวนี้เห็นไหม เนาะมันจะได้วิ่งเป็นเส้นเดียวกัน ส่วนด้านนี้พอดีมันมีช่องว่างของผนังเหลืออยู่พอๆกันนะครับแล้วก็ติดไปสุดพื้นที่ได้เลยนะครับอยากให้ลองเปรียบเทียบดูก็ได้เห็นไหมถ้าตรงนู้นน่ะเราทำทึบไปเลยอ่ะมันก็จะดูอึดอัดนะครับคล้ายๆตรงนี้นั่นแหละเราไม่อยากจะให้เกิดอารมณ์แบบตรงนี้นะครับหมดทั้งผนังนะนี่นะครับแล้วเราก็ตัดออกมาดูตัวหน้าบ้านกันนะครับนี่ระแนงนะครับมีการทาสีใหม่อย่างที่บอกไปนะครับใช้เป็นระแนงเดิมเลยนะครับไม่จำเป็นต้องทำอะไรใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะเห็นบรรยากาศของรถที่ผ่านไปผ่านมาทำไมถึงต้องทำระแนงแบบการรอบอะไรแบบนี้นะครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นการกันเสียงจากข้างนอกด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยมันเห็นความวุ่นวายของข้างนอกอยู่นะครับตรงนี้เราจะเห็นภาษาของอาคารอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเหล็กฉีกนะครับอ่าวิธีการทำเหล็กฉีกเนี่ยเขาก็จะเอาเหล็กกล่องนะครับเป็นตัวรัดไปก่อนนะครับแล้วก็มาออกเหล็กฉีกใส่เข้าไปรูปร่างหน้าตาของตัวบ้านเดิมนะครับก็จะถูกเปลี่ยนไปให้มีความเป็นเหลี่ยมเป็นกล่องมากขึ้นก็คือดูทันสมัยมากขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็ทาด้วยสีขาวนะครับจะได้มีความใหม่สดใสมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงตอนเสร็จเลยดีกว่าเรียบร้อยนะครับอ่า
ฟาซาด
ใช่ครับจะมีงานหน้าบ้านแล้วกันใช่ไหม
อ่า อันนี้ก็คือ ถ้าเกิดสังเกตหลังเนี้ยมันต่างจากหลังอื่น คือเราใช้เป็นการดัดแปลง เพราะว่า
ดัดแปลงไม่ใช่การรีโนเวทคนละแปลงอันนั้นน่ะ
ใช่ใช่อ๋อเพราะปกติถ้าเห็นก็คือเราทำขึ้นมาทั้งแผงเลย แต่เนี้ยเป็นการดัดแปลงข้อดีก็คือว่า
อ่าอ่า ประหยัดประหยัดประหยัดบ้านเนี้ยกล้าพูดไปเลยประหยัดทำไมอ่ะทำ
ประหยัดประหยัด เดี๋ยวเดี๋ยวคนลงทุนเขารู้ว่าเราลดต้นทุน คือถ้าเกิดทำใหม่เนี่ยมันเริ่มต้องเริ่มจากศูนย์ แต่เนี้ยเราถ้าเราดัดแปลงตามของเดิมที่มีอยู่เนี่ยก็จะช่วยให้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ
ใช่ ครับ
ถ้าจำได้ที่เราเห็นน่ะ มันจะเป็นหลังคาเมทัลชีทมาถึงนี่เลย
ไม่ค่อยสวย
ถูกครับ แต่ว่าเราถอยอีกนิดนึงอีกก้าวหนึ่งเนี่ยเราจะล่มละแต่ช่างภาพจะร้อนมาก
น่าลบละ อ่า
แล้วเราก็จะมีการตัด
ตัดตรงนี้ออกตัดหลังคาออกใช่ไหม
ใช่แต่หลังคาออกไม่งั้นมันจะมืดเกินไป
อ๋อก็เหลือตัดสักนิดนึงสักหนึ่งในสามของพื้นที่เนาะ
อ่าต้อง ใช่ใช่ใช่อย่าตัดเยอะเกินก็คือเอาแค่รถเข้ามาจอดแล้วมันล่มก็โอเคแล้ว
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็อันนี้ก็คือตัดให้มีแดดมีอะไรลง
โอเคนะ
ถ้าเราไม่ทำตะแกรงพวกเนี้ยมันก็จะดูเป็นแบบเส้นเล็กๆบางๆ ดูง่อยๆใช่เราก็เลยทำเป็นตะแกรงปิดนิดนึงให้มันมีหน้าตา
อ๋อมันจะเป็นกล่องเกินไป อ่า
facade ทาส่งทาสีใหม่
อ่าก็จะมีการทาสีขาวรั้ว
นะครับ ใช่
รั้วเดิมที่เป็นสีออกน้ำตาลก็จะทาสีขาวไป
มันโบราณไปก็ทาเป็นสีขาวมันก็อาจจะดูเป็นเหมือน
อ่า
American country อ่า
แต่มันจะมีความ modern ขึ้นมาด้วยเนาะก็คือเราก็เลือกใช้หลายๆอย่างให้มันมีความ modern ขึ้น
ใช่ ครับทีนี้สิ่งที่เราสร้างเพิ่มก็คือ
ยังไง ครับ
ระแนงสองข้างมาช่วยบังครับ
ใช่ครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ซีเมนต์จากเฌอร่านะครับจะเป็นไม้ระแนงเฌอร่ารุ่นขอบตรงนั่นแหละนะครับรุ่นขอบตรงเนี่ยมันจะช่วยทำให้อ่ะมาดูกันอย่างนี้ก็ได้คือถ้าคุณใช้งานรั้วเป็นอย่างนี้มันจะมีลายเป็นลายไม้เกินไปมันก็จะดูคันที่มากไปหน่อยนะครับอ่ะอันนี้เราก็เลยเอาไม้ระแนงมาที่เป็นรุ่นขอบตรงเนี่ยมาทำให้เกิดเส้นตั้งเส้นนอนขึ้นมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ
อืม อ่า ครับ อ่า จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีติดไฟไว้นิดนึงนะครับตอนทางเข้าเวลากลางคืนจะสวยงามมากเลยมันก็จะเห็นไฟส่องประตงประตูแล้วก็เน้นตรงนี้อ่านะครับ
ครับ อ่า อืม
ทางเข้าแล้วก็อีกอันนึงที่เราเลือกใช้คือตัวนี้
โอเค ก็จะเป็นไม้ระแนงเหมือนกันนะครับบางคนบอกโอ้โหชื่อเขาคือไม้ระแนง
อืม
พอเป็นไม้ระแนงไปติดเป็นระแนงอย่างเดียวเลยเราสามารถมาทำอะไรแบบนี้ได้ก็คือบดบังความไม่เรียบร้อยของ
ถูก ใช่
ตัวฝ้าเพดานของตัวหลังคาได้
อ่า ถ้ากลับไปดูภาพเดิมอ่ะจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นเมทัลชีต
ใช่ครับ
เมทัลชีตเนี่ยข้อดีของมันคือนะครับ
คงทนแข็งแรงติดตั้งง่าย
คงทนแข็งแรงรั่วยาก
ใช่
ข้อเสียคือถ้าเรามองขึ้นไปข้างใต้ก็ไม่สวย
อ่าฮะ
บางคนก็นิยมติดเป็นฝ้าเรียบเพื่อบังไปเลยแต่ของเราเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าแผ่นใสด้วย
อืม อ๋อโอเค
สลับกันก็คือต้องการแสงลงเบาๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้มันพอบดบังพรางตาได้ก็เลยเลือกเป็นใช้ใช้ไม้ระแนงรุ่นนี้อันนี้ข้อดีคือไม่ต้องทำสี
อ๋อ ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีบีด เป็นสีสำเร็จจากโรงงานมาเลย ข้อดีมันคือสมมติเวลาที่เราเอาของสำเร็จรูปแบบนี้
อืม
มาใช้งานภายนอก ช่างก็ประหยัดเวลาไปเลยในการทำสี
อ่าก็แค่ยิงติดอย่างเดียวไม่ต้องมานั่งเก็บนะครับ
ใช่แต่ข้อดีของมันคือมันก็จะได้สีแบบนี้เลยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ไม่ต้องมาใช้ฝีมือของช่างอ่ะ ผมเจอบ่อยมากที่ว่าคุณอยากได้ไม้ระแนงแล้วเป็นสีสีไม้แบบนี้คือสีโทนเนี้ยแล้วคุณมาให้ช่างทาเอง
อ่า ครับ
มันก็จะมีความไม่เนียบเกิดขึ้น
แล้วก็ประมาณสองปีก็จะมีการลอกล่อนนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าจะมีไฟแบบติดลอยอ่าส่วนตรงนี้มีฝ้าก็จะเป็นดาวไลท์
อ่าโอเค อ่าฮะ
นะครับก็จะให้แสงสว่างอ่า
อ่าแต่อันนี้ก็จะเป็นปิดงานระบบเนาะระบบอะไรเนี่ยลองดูจากตรงนี้ก็ได้คืออันนี้มันจะปิดงานระบบท่อตรงนี้
ใช่ ท่อน้ำทิ้ง
อ่ามันก็จะไหลมา
มาจากหลังคานะครับแล้วก็มีท่อแอร์ด้วยซึ่งยังไม่ได้ทาสีเดี๋ยวต้องทาสีขาวให้มันเรียบร้อย
อ๋อ ครับอันนี้ก็จะเป็นงานระบบแอร์มาซึ่งตรงนี้มันไว้แค่จอดรถ
นะครับ อ่าแต่ทีนี้เนี่ย
นะ ครับ
ถ้าเกิดเราเทียบจากตอนแรกเนี่ยจากที่เป็นที่จอดรถธรรมดาพอหน้าบ้านมันน่ามองแล้วเนี่ยคุณก็สามารถออกมานั่งชิลได้
ครับ อ่ะคืออยากให้ดูจากองศาของแดดที่มาลงตรงนี้นะครับช่วงเย็นสักสี่โมงห้าโมงตรงนี้มันจะล่มแล้ว
อืม
นะครับข้อเสียมันคืออะไรคือแล้วทำไมเราต้องมีการกั้นระนงระแนงอะไรอย่างนี้มาหน่อยก็คือว่าเราอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
อ่าฮะ
กันเสียงกันฝุ่นเล็กน้อยอ่ะจะสามารถที่ว่ามีมุมรีแลกซ์แล้วมันสวยขึ้นได้แล้วกันเพราะว่าอ่ะมองไปด้านบนเห็นไม้ระแนงเฌอร่าลายเส้นสีบีดแบบนี้แล้วแบบโอ้โหเหมือนไป
ครับ ครับ
feel แบบพูลวิลล่า
อ๋อ คือเราไม่สามารถจะควบคุมความวุ่นวายของท้องถนนได้
ได้
ในกรุงเทพนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้คือทำให้ภายในบ้านของเรามันดูเป็น private
อืม
พอที่จะนั่งได้แค่นั้นเองคือบางทีคุณจอดรถให้คันนึง
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็ยังใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ได้แล้วก็แสงที่ลงมาก็เข้าไปถึงตัวบ้านด้วยกับช่องแสงที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ
อือฮึ ครับ ครับซึ่งเรากำลังจะบอกว่าไอเดียตรงนี้เราขออนุญาตคุณผู้ชมแล้วกันว่าบางไอเดียเราเอา big idea ให้ดูโอ้โหแต่งซะเยอะเลยแต่บางไอเดียเนี่ยถ้าเรามัวแต่ไปพะวงว่าจะต้องแต่งให้แม่งสวยอ่ะคุณก็จะไม่ได้ดูอะไรแบบนี้ผมว่าไอเดียแบบนี้มันพอแล้ว
อืม พอแล้ว
สวยงามเพียงพอโล่งใช้งานได้จอดรถได้ซักล้างล้างรถได้คือตรงนี้ถ้าไปมัวไปแต่งให้มันเวอร์วังอลังการก็ไม่ต้องรอดูกันแล้วแหละ
ใช่ อ่าคือเราไม่ได้เป็นการแต่งบ้านที่เวอร์วังอลังการบ้านตัวอย่างเราก็คือเอาแค่พอประมาณที่มันใช้งานได้จริง
ครับ อ่าอ่าโอเค
แล้วก็เหมาะสมกับวิถีชีวิตของเรานะครับพื้นที่ไหนควรลงทุนก็ใส่เต็มที่
ครับ อ่า
พื้นที่ไหนควรทำแค่นิดหน่อยพอเป็นองค์ประกอบก็ทำเท่าที่มันจำเป็นที่ต้องทำ
อ่านะครับแต่ฝากไว้นะครับก็คือว่าการเลือกใช้วัสดุกับพื้นที่นั้นๆและกันเราก็จะทิ้งท้ายไว้เสมอว่าพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องใช้งานเฌอร่ากับบ้านเราจะต้องไปเปิดแคตตาล็อกเฌอร่าดูว่าเขามีสินค้าอะไรใหม่ๆบ้างจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเราก็อยากจะอุ่นใจเหมือนกันว่าเราใช้สินค้าจริงกับบ้านแบบนี้แล้วมันจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีไม่ใช่มาแบบต้องมาซ่อมเยอะติดตั้งยุ่งยากอย่างเงี้ยช่างใช้งานแล้วปวดหัวเราก็อยากจะให้มันจบจบงานแล้วมีความอันนี้ก็จะเป็นไอเดียการเลือกวัสดุกับมุม
อ่า ครับ ใช่
outdoor ในบ้านนะครับฝากไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าเฌอร่านะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฌอร่า ดอท คอม นะครับแล้ววันนี้เรายังไงครับพี่
ครับผม ก็ซึ่งจริงๆเสริมนิดนึงว่าไอ้พวกลายอย่างเงี้ยคุณสามารถดูภาพรวมสีของบ้านได้นะ
อ่า
อย่างเนี้ยเราเลือก skim บ้านเป็นสีขาวถ้าเห็นจากด้านหน้าเนี่ยเราก็เลยเลือกให้มันเห็นเป็นสีขาวแล้วเอาสีน้ำตาลอยู่ข้างบน
ครับ อืม
แต่ถ้าสมมติคุณอยากเอาระแนงสีน้ำตาลอยู่ซ้ายขวาก็ได้แล้วก็ทานี่ข้างบนเป็นสีขาวเนี่ยก็แล้วแต่ดีไซน์ที่จะทำก็ถือว่าเป็นไอเดียแล้วกัน
อ่า ครับ
นะครับก็ลองไปจัดสรรดูว่าชอบแนวไหนก็ไปปรับกันดูสำหรับวันนี้ Theroommaker ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ
ครับ
อี พี หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ